โอเค เรียกได้ว่าพวกหัวหลุมอะไรเราทำกับมันไหม
ไอ้ทำนิดเดียวครับ
อ๋อมีแก้นิดนึง
ใช่มีแก้นิดนึงครับ
อ่าฮะโอเคครับเดี๋ยวให้น้องดับก่อนเพราะว่ารถเขาเย็นมาก
ใช่ครับ
ผมมาถึงเนี่ยมันผมก็อยากให้เพื่อนดู อุ้ยแหละน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน Inbox เท่านั้น
หลังถนนเฟี้ยวๆก็มีให้ดูด้วยนะครับเพื่อนครับ หลายท่านที่ไม่รู้จักน้องเขาวันนี้ครับผมอยากให้ลองรู้จักกันดูฮะเพราะอย่างน้อย
549ม้าครับ
ขึ้นมาอีก30กว่าตัว
ใช่ครับ
แต่เคเองกดไปแล้ว 500เย็ดเค
ใช่ครับ 509ม้าครับ
เด็กอายุ28แล้วเพื่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้พามาดูอู่น้องใหม่ของวงการเลยครับกับอู่ช่างเคเซอร์วิสครับ น้องเคคนนี้เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่เรียกว่าอายุน้อยฮะแต่ความตั้งใจสูงมากฮะผลงานการทำรถเรียกได้ว่าขยับขยายมาอย่างต่อเนื่องรถแข่งมีเป็นของตัวเองรถบ้านหลังถนนเฟี้ยวๆก็มีให้ดูด้วยนะครับเพื่อนครับ หลายท่านที่ไม่รู้จักน้องเขาวันนี้ครับผมอยากให้ลองรู้จักกันดูฮะเพราะอย่างน้อยน่าจะเป็นแนวทางแล้วก็ได้สัมผัสตัวตนความเป็นเขา อยากเห็นหน้าตาเขาหรือยังอยากเห็นแล้วใช่ไหมนี่ครับคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเค
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวเพื่อนๆอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
ผมอู่ช่างเคเซอร์วิสนะครับผม
นะน้องเค
ครับผม
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
28 ปีครับ
28 เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม นครศรีธรรมราชครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
นครศรี
ใช่ครับ
นั้นช่วยแนะนำตัวเพื่อนเป็นภาษาบ้านหน่อยได้ไหม ไหนแนะนำตัวเป็นภาษาบ้านดิอ่ะสวัสดีทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ เอาพูดภาษาใต้แล้วพี่ สวัสดีครับผมอูช่างเคเซอร์วิสครับผม
เอาง่ายๆสั้นๆเลย
ครับ
เคครับตรงนี้คืออู่ใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใหญ่โตมากรถเยอะมากว้าวตรงนี้คือแห่งหนตำบลใดครับน้องเค
อันนี้ตำบลนาดีครับ
นาดี
ใช่ครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดสมุทรสาครครับ
แล้วทำไมถึงขึ้นมาเอาดีที่จังหวัดนี้ทำไมไม่อยู่บ้าน
ตอนแรกผมอยู่ว่างผมทำอู่มอเตอร์ไซค์อยู่ครับทีนี้ ไม่ไหวครับ เลยขึ้นมาอยู่ที่นี่
ไม่ไหว
ครับผม
แล้วฝีไม้ลายมือในส่วนของรถยนต์แน่นอนตอนนี้ผลงานรถแข่งมีของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
นี่เลยเพื่อนครับให้ดูกันก่อนเลยฮะคันนี้เป็นรถของน้องเขาเองแล้วเดี๋ยวมีรถประกอบรายการด้วยคันนี้ครับเพื่อนครับ D-Max body รถบ้าน ง่ายๆเลยกับสเต็ปจับต้องได้เชื่อว่าเป็นแบบนั้นน้องเคครับ
ครับผม
รถคันนี้ทำมาวิ่งในรุ่นอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
อันนี้ทำมาวิ่งรุ่น 2005 Standard ครับผม
ครับผม
อีกรุ่น 2005 Standard แล้วก็ลูกเดิมนะครับลูกเดิมแต่เป็นก้านซิ่ง ระยะชักเดิมเดิมหมดเลยครับ
เรียกได้ว่าเดิมหมดเลย
ใช่ครับเดิมหมดเลยครับ
เคครับไอ้คำว่า 2,500 Standard ในส่วนนี้แน่นอนเราไม่ได้มีการตุกติกอะไรลงไปเลยถูกต้องไหม
ไม่มีครับ ครับผม
ห้องเครื่องเรียกได้ว่าเราเน้นกันแบบนี่เลยยังไม่ได้เก็บโล่ไม่อะไร
ใช่ครับ เดิมๆเลยครับห้องเครื่อง
เดิมๆเลย
ใช่ครับ
หลายท่านไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วทำไมรถแข่งน้องเคถึงแบบเอ้ย body สภาพมันรถบ้านจ๋า 100% แบบนี้
ครับ
แต่หารู้ไหมจริงๆแล้วน้องเองเขามีส่วนร่วมกับรถแข่งหลายๆคันมาก่อนหน้านี้จริงไหม
ใช่ครับ จริงครับ
เนาะ
ใช่ครับตั้งแต่รถผมครับคัน4 ประตูครับตอนนี้มันพังอยู่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำเลย
แล้วก็เอาคันนี้มาทำก่อนครับ
เอามาทำแก้ขัด
ใช่ครับแก้ขัดไปก่อนครับ
และนอกจากนี้เองน้องเคอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะเขาเองร่วมกับรถแข่งหลายคันช่างหลายๆอู่ที่อยู่ในโซนฝั่งนี้
ครับ ใช่ครับ
เคเองเขามีส่วนร่วมในส่วนนั้นด้วยเรียกได้ไปไหนไปกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยกันดู
ก็ลูกพี่ผมนะครับช่างพลกองเจ๊กครับ
เอาละ
ใช่ครับ
พี่พลนะ
ใช่ครับ
รถวิ่ง10ต้นๆอ่ะ
ใช่ครับ
เอาหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีเนี่ยครับที่ว่าอยู่เบื้องหลังผมมีพี่ตั้มครับตั้มคัสซิ่งแล้วก็พี่ใหม่ออโตแม็กก็หลายๆคนนะครับ
หลายๆคน
ใช่ครับที่ช่วยดันผมครับ
นี่ชัดเจนครับเพื่อนๆฮะคันนี้ครับ2,500
นั่นแล้ว
Standard หลายท่านที่รถยังเป็นห้องเครื่องเดิมๆก็นี่ดูคันนี้ฮะบางคนบอกบกฮะอย่างนี้ออกรายการได้ไหมได้ดิเพราะกิมมิคไฮไลท์มันมีถูกไหม
ใช่ครับ
ปั่นแรงม้าจูน dyno ไว้มากสุดเท่าไหร่สำหรับ K Service
กล่องใบที่ผมจูนเองนะครับ509ม้าครับผม
500แล้วเหรอ
ใช่ครับ509ม้าแล้วก็วันนั้นไปขึ้น dyno แล้วก็พี่แบงค์ปากช่องครับมาจูนให้ครับ549ม้าครับ
ขึ้นมาอีก30กว่าตัว
ใช่ครับ
แต่เคเองกดไปแล้ว 500เย็ดเค
ใช่ครับ 509ม้าครับ
เด็กอายุ28แล้วเพื่อนครับกับสไตล์การทำรถประสบการณ์กี่ปี
ผมครับประมาณ3 ปี 4 ปีครับ
แต่แน่นอนพื้นฐานมอไซค์เรามีเรื่องของเครื่องยนต์อะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วในช่วง 3-4 ปีมานี้เราว่าเราก็คุยกับพี่ๆอู่ดังๆหลายๆอู่อยู่แล้ว
ใช่ครับก็ลูกพี่เป็นคนสอนผมตลอดครับช่างพลกองเจ๊กครับ ให้คำแนะนำผมนู่นบอกนี่บอกนั่นครับ
เนี่ยฮะ
หลายๆอย่างครับ ก็ช่วยเหลือผมมาตลอดครับ
นี่ฮะรวมถึงพี่ใหม่ด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
หลายคนครับอยู่เบื้องหลังผม
นี่ เคครับทุกสิ่งอย่างพี่อาจจะไม่ลงเรื่องความสวยงามอย่างที่เราเห็นกันแต่แน่นอนเครื่องยนต์ระดับตัวนี้500ม้าบวก
ครับ ครับ ใช่ครับ
สถิติเวลามองไว้เท่าไหร่เพราะ
ก็ตอนแรกผมตั้งไว้ประมาณ 18 ครับ
10.8
ใช่ครับทีนี้รถมันไม่ลงพื้นครับ ได้ 11.0
อืม
แต่จริงมันรถวิ่ง 10 ตั้งนานแล้ว แต่มันไม่ลงพื้นครับ นั่นแหละครับ เลยได้ 11.0 มา
สเปคเครื่องเป็นไงบ้างครับในส่วนของพวกระบบน้ำมันต่างๆฮะ
ก็ตลาดทั่วไปครับ ของตลาดทั่วไป ไม่มีอะไรเยอะครับผม
ปั๊มอะไรคันนี้
ปั๊ม3โลครับ
ปั๊ม3โล
ใช่ครับก็
ปั๊มติ๊กอะยังไงกี่ตัว
ปั๊มติ๊ก2โลครับ แล้วก็เนี่ยครับมี
อ่าฮะ
regulate พวกระบบน้ำมันแบบบ้านๆนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรเยอะครับ
ไม่มีอะไรเยอะงานระบบอากาศในส่วนเทอร์โบเลยครับเลือกใช้ของใครบอกได้ไหม
ใช่ครับ เทอร์โบเนี่ยครับผมซื้อพี่ตองหนึ่งมาครับ
ตองหนึ่ง
ใช่ครับ
ฮะ
น้องผมไปซื้อมาให้ครับ
<laughs> แต่ระยะใบทุกสิ่งอย่างเรียกเป็นสเปคที่เราต้องการถูกไหม
ใช่ครับ สเปคแข่งครับ
ดูครับเพื่อนครับนี่ฮะดู กล่องจริงๆเขาไม่ได้อยู่อย่างนี้นะ
ใช่ครับ
มีเขามาวางไว้เฉยๆยังไม่ได้รัดยังไม่ได้อะไร
ไม่ได้รัดไปอะไรครับ
คันนี้วิ่งเกียร์อะไรคลัตช์อะไรครับ
เป็นคลัตช์พี่ตั้มครับตั้มคลัตช์ซิ่งครับ
ครับ
แล้วก็เกียร์ OS ของ MRX ครับ
เป็น OS ของ MRX
ใช่ครับ
ว้าว60ฟุตดีไหมครับตอนนี้
60 ฟุตดีสุดก็ 16 ครับ
ช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างเขาทำเองครับ
โช้คอะไรบอกได้ไหมฮะ
โช้คโอพัทครับ
เป็นพี่ว่าวโปรพัท
ใช่ครับก็ยืมพวกมาใส่ครับ
ฮะ <laughs> มึงนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ยจริงอ่ะโอเคในส่วนนี้ไปเคครับภาพรวม
ครับ
body รถพาดูหน่อยครับเพื่อนๆฮะนี่คือรถบ้านนี่คือรถเหล็กเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่ไหมเค
ใช่ครับ รถเหล็กครับ
ประตูมันเป็นแรงโป่งๆวะ
ประตูล้อหน่อยนึงครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
แต่เป็นประตูเดิมล้อ
ใช่ครับล้อครับ
ดูฮะภายในเพื่อนครับ ตามนี้เลยฮะเดิมๆฮะ
บ้าน
บ้านๆครับเบาะคู่ วัดแรงดันวัดบูทดูฮะ
ๆใช่
นี่ก็โอเคนี่ตามนี้หมดเลย
เหล็ก หมดเลยครับ
เหล็กหมดเลย
ใช่ครับคัสซียังไม่ได้เว้าเลยครับเอ้ยก็
ยังไม่เว้าเลย
ไม่ได้เว้าคือคัสซีเว้าแล้ว แต่ว่ายังไม่ตัด
อ๋อเว้าแล้ว โอ้โหดูยางนี่ระยะทำการเลย
ใช่ครับ
นะ ว้าดูฮะช่วงล่างโปรพันฮะในส่วนนี้ก็เป็นนี่เลยผู้นำหนุนต่างๆว่ากันไปตามนี้เคครับสตาร์ทฟังเสียงได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับพี่
เพื่อนนะเดี๋ยวรอดูฮะ540กว่าม้าครับคันนี้ เอ้ย ดีฮะว้าว
เพื่อนหน่อยนะ
เครื่องเดิม 2,500 ครับเพื่อนครับเทอร์โบฝาหน้า 3,000 ครับ โอ้ย โอเคโอเค เรียกได้ว่าพวกหัวหลุมอะไรเราทำกับมันไหม
ไอ้ทำนิดเดียวครับ
อ๋อมีแก้นิดนึง
ใช่มีแก้นิดนึงครับ
อ่าฮะโอเคครับเดี๋ยวให้น้องดับก่อนเพราะว่า อ่าฮะโอเคครับเดี๋ยวให้น้องดับก่อนเพราะว่ารถเขาเย็นมาก
ใช่ครับ
ผมมาถึงเนี่ยมันผมก็อยากให้เพื่อนดู หุยแหละน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ
ครับผม
พอดีรถพวกที่ทำหัวหลุมมันจะอาการประมาณนี้กันหมดที่เราสังเกตนะเพื่อนครับ
ใช่ครับใช่ครับ ทำนิดเดียวครับไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่
ใช่ครับ
นั่นคือรายละเอียดแหละ
ใช่ครับ
เคครับตรงนี้คือรถแข่ง
ครับ ใช่ครับ
เอามาทำขั้นเวลาความสนุกของเราก่อน
ได้ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
และแน่นอนก็ยังมีในส่วนของนี้อีกคันนี้ยังไง
คันนี้เป็นของช่างหนูพันท้ายครับ
ว้าว พี่หนูพันท้าย
ใช่ครับก็ดูแลกันไปดูแลกันมาครับผม
ฮะ
อันนี้เป็นรถของพี่ใหม่ออโตแม็กครับ
พี่ใหม่ตัวแม็ก
ใช่ครับ
ก็ดูแลในส่วนของเรียกได้ว่าเครื่องยนต์หลักๆจะเป็นพี่หนูพันท้ายไป
ครับ ใช่ครับ
ขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูคันนี้เป็นหนึ่งคันที่เป็นรถแข่ง
ได้ครับได้ครับ
สถิติเดิมคันนี้ถ้าจำไม่ผิดวิ่งระดับ10ต้นๆไว้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนครับผมบอกแล้วฮะอีกหนึ่งความน่าติดตามฮะซึ่งเคเองเขาก็เรียกได้ว่า ช่วยกันหยิบจับทำกันมาเหมือนกันในส่วนนี้นะครับเดิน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  เดินมาโดนเดินมาโดนนี่ครับพี่ใหม่ครับ
พี่เปิดฝาโปร่งหน่อย
ดูฮะเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนครับนี่ในส่วนของเครื่องยนต์ในส่วนนี้ ว้าวนี่ก็เป็นว้าว ใครเห็นกันเลยนี่คือหน้าตาเครื่องยนต์ซึ่งพิกัดเวลาเดิมวิ่งไว้ 10.4 ใช่ไหม
ครับผม
ล่าสุดเห็นบอกว่ารายละเอียดเครื่องนี้เป็นเครื่องตัวใหม่
ใช่ครับเครื่องตัวใหม่ครับแค่ run-in ไว้ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ run-in ไว้
ลาดินไว้เฉย
ครับผม ใช่ครับ run-in ไว้ก่อนครับ
สเปคเครื่องรถคันนี้ทำไปวิ่งรุ่นไหนครับ
อันนี้น่าจะวิ่งรถเหล็กครับ
รถเหล็ก
รถเหล็กโชคู่ครับ
นานเนี่ยอีกหนึ่งความแรงที่อยากให้เราติดตามกันดู
2,500 ครับ
ครับเพื่อนครับเดี๋ยวรอสเปคใหม่ก่อนรอรถวิ่งก่อนไงเคแจ้งผลหน่อยนะ
ได้ครับ ได้ครับผม
รวมถึงรถเคด้วยนะและนี่รถใครรถบ้านเหรอ
ได้ครับ อันนี้รถทีมมาครับผมแล้วก็รถลูกค้า
โอ้โหเรียกได้ว่าเนี่ยเพื่อนๆอู่เขายังไม่เสร็จนะนี่อู่ใหม่นะเรียกว่าสัก 70% นะ นี่มึงแน่นเลยนะเคไหวเหรอวะ
คันนี้ก็ทำจากผมไปครับอันนี้เป็นเครื่อง3,000ซิ่งครับ
โอ้3,000ซิ่ง
ใช่ครับแต่เป็นข้อ3,000ไม่ใช่3,100ครับเป็น3,000ครับแต่ว่าเป็นเครื่องซิ่งครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เพื่อนนะเดี๋ยวผมจะถามงบประมาณด้วยแล้วกันนะก็คุยมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะว่างบมันเยอะไหมสำหรับ ในส่วนของตัวน้องเคเองนะครับเคครับจริงๆแล้ว
พี่ ล็อกครับพี่
<coughs> รถอะไรนะ
ล็อก
รถล้อกุญแจอยู่ที่อู่เก่าด้วย
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรงั้นเคงั้นพี่คุยหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
งบประมาณเพื่อนๆสมมติมีเครื่อง 2,500 อยากจะทำ
ครับ
step ที่ว่าไล่ข้างหลังถนนขับสนุกงบประมาณเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็เริ่มต้นนะครับหลักๆเลยก็อยู่ประมาณ70,000 กว่าบาทครับ
มีอะไรบ้างคร่าวๆอือฮึ
ก็มีให้หมดทุกอย่างครับ ถ้าว่าแบบ แสนหนึ่งก็ผมมีให้ครบผมทำช่วงล่างทำเกียร์คือได้ครบทุกอย่าง ครับผมได้ครบหมดเลย
งบประมาณประหยัดมีไหมสำหรับ D-Max อยากจะทำแบบผมมีเงินกำมา 20,000 ได้อะไรบ้าง
มีครับก็น่าจะได้อยู่ได้ปั๊ม หัวฉีดพวกเนี้ยครับแล้วก็ remap กล่องหลักแล้วก็ อีกหน่อยอีก มันก็มีอีกครับรายละเอียดนิดๆหน่อยๆใช่ครับ
เรียกได้ว่าคุยกันดีกว่า นี่ครับเพื่อนนะฮะลองดูฮะรถเขาเยอะจริงครับที่นี่ฮะนี่ดูดินี่รถคันแดงสวยๆเบรกเบิกมีหมด
คุยกันดีกว่า ครับ
เรียกว่าถ้าใครเอามาให้เราขึ้นได้ก็ได้หมด
ได้หมดครับ
ในส่วนนี้
ครับผม
ว้าวเป็นไงคุยกับน้องนี่คนใต้นะฮะอายุ28ครับเพื่อนครับกิจการอู่ใหม่ใหญ่โตด้านหน้าครับว้าวเค
ครับ ยังไม่เสร็จดีครับ
ยังไม่เสร็จดี
ใช่ครับ
เคครับภาพรวมตอนนี้ธุรกิจนอกจากการทำในส่วนของอู่รถแข่งแล้วหรืออู่รถบ้านหลังโดดซ่อมบำรุงรักษาแบบนี้มีอะไรที่ทำอยู่บ้าง
ครับ ครับผม ก็ทำหมดแหละครับหลักๆก็ทำเครื่องยนต์ทำเกียร์
อืม
แล้วก็ช่วงล่างพวกนี้ครับคือซ่อมบำรุงทั่วไป
อือฮึ อืม
นั่นแหละครับ
เมื่อกี้ผ่านมาเห็นแฟนเปิดร้านอะไรวะ
แฟนผมเปิดร้านเสริมสวยครับ
จริงปะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
เกตซาลอนครับ
เกซาลอนอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ อยู่ในตลาดแครายครับใกล้ๆกันนะครับ
โอ้ใกล้ๆกันนี่ฮะไปใช้บริการกันดูว่าแฟนน้องเคทำร้านด้วยแต่ตอนนี้อู่รอสักครู่และรอดูผลงานน้องเขาเพื่อนครับผมเชื่อว่าน้องเนี้ยไปได้ไกลถ้าไม่ถอดใจ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับผม
มึงจะถอดใจไปเนี่ย
ไม่ต่อใจครับ
เอาให้ดี
เดินครับเดินสู้ใจครับลูกพี่บอกว่าสู้สุดใจ
งั้นช่วยบอกเป็นภาษาใต้หน่อยบอกหน่อยว่ากำลังใจในส่วนนี้ยังไงสู้สุดใจยังไงอ่ะพูดดิ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับผมสู้สุดใจอยู่แล้วครับผม
ชัดเจนครับน้องเคสุดยอดเคครับฝากทางติดต่อเพื่อนหน่อยฮะ
ก็ เฟซบุ๊กครับช่างเคเซอร์วิสแล้วก็เบอร์โทรครับ 0827551804 ครับยินดีให้บริการครับ
ชัดเจน นะทุกอย่างเพื่อนนะฮะเทปนี้เป็นเทปแรกของน้องเขานะไม่เคยออกรายการครับผมฝากด้วยแล้วกันทุกการติดตามมาผมพยายามนำเสนอทุกสิ่งอย่างเท่าที่ผมทำได้
ครับผม
คอมเมนต์อย่างสุภาพครับทุกอย่างดีเองขอบคุณครับน้องเคขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ติดตามอยู่นะเอาให้ได้นะ
ครับ ครับผม
Are you ready?